แถวนี้เนี่ยผมเดินเดินไปเขาส่วนใหญ่เป็นคนเขมรหมดเลยไหมฮะ
จ้ะคนเขมรหมด
ในตลาด
พูดไทยไม่เคยเป็นนะ
คนไทย
ก็มีน้อยกว่าคนเขมรจ้ะคนเขมรเยอะกว่า
คนไทยมีน้อยกว่า อ๋อ ว่าแล้วเมื่อกี้ผมเดินชวนคุยเขาจะเขินๆนะ <laughs> แต่พี่ไม่เขินนะ <laughs>
<laughs> ก็เขิน
จากจังหวัดชลบุรีมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดสระแก้ว เป็นระยะทางที่ไม่น่าจะเกิน 200 กิโลเมตร ใกล้ขนาดนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าทำไมตัวเองถึงยังไม่เคยได้ไป อากาศในฤดูฝนบางครั้งก็ร้อนอบอ้าว โดยเฉพาะภาคตะวันออกที่ดูในช่วงนี้จะมีฝนไม่เท่าแดด ผมมีโอกาสได้นั่งดูแผนที่ประเทศไทยอยู่บ่อยครั้งในช่วงนี้ ความคิดบางอย่างผุดขึ้นมาในหัว หลังจากเห็นชายแดนแต่ละจังหวัดที่ติดกับประเทศกัมพูชาในแผนที่ ซึ่งสระแก้วก็มีปอยเปตที่ข้ามไปยังกัมพูชาได้ ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้เดินทางไปแนบชิดกับประเทศกัมพูชาเท่าไหร่ การเดินทางไปเยือนสระแก้วครั้งนี้ อาจจะได้พบเห็นผู้คนในประเทศเพื่อนบ้านของเราที่ประกอบอาชีพและใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยบ้าง ผมเดินทางเข้ามายังวัดเขาสิงโตเป็นจุดแรก เขาบอกว่าที่นี่เป็นจุดชมวิวของสระแก้วชั้นดี ถ้าคุณเดินขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้ไหว ผมจ้องมองภูเขาแบบไม่มีสิทธิ์คิดอะไร เพราะขี่รถมาไกลขนาดนี้จะไม่ขึ้นไปก็คงไม่ได้ เส้นทางการขึ้นบันไดที่รายล้อมไปด้วยรูปปั้นพญานาค และกลิ่นธูปของผู้ที่เดินทางมาบูชา เป็นบรรยากาศแวดล้อมที่บ่งบอกว่าผู้คนจะไม่ได้ขึ้นไปที่นี่ทุกคน เพราะบางคนอาจจะเดินทางมาเพื่อกราบไหว้เท่านั้น ผมชอบบรรยากาศแบบนี้ เพราะจะได้เดินลำพัง มันทั้งเงียบที่มีแค่เสียงเท้าตัวเองกับธรรมชาติที่รายล้อม และไม่มีใครให้เราหันหน้าไปบอกเขาว่าเราเหนื่อย ฉะนั้นความเหนื่อยอาจจะน้อยลง ถ้าไม่มีใครให้เราแสดงความอ่อนแอออกมา สุดท้ายมันก็เหนื่อยจริงๆ บนสกายวอล์กของยอดเขา ที่นี่มองออกไปได้ไกล 360 องศา บนความสูงที่บางครั้งเราก็อาจจะสงสัยว่าตัวเองขึ้นมาทำไม แต่ผมก็เลิกหาคำตอบไปนานแล้ว เพราะที่ทำไปมันรู้สึกดี ทุกอย่างก็น่าจะเพียงพอให้เป็นเหตุผลหนึ่งข้อ ที่เรามาอยู่ตรงนี้ในวันนี้ ผมออกเดินทางลึกเข้าสู่จังหวัดสระแก้ว ผมได้ยินชื่อน้ำตกปางสีดามานาน แต่ก็ไม่มีโอกาสได้เดินทางมาเที่ยวที่นี่สักครั้ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่านี่เป็นฤดูที่มาท่องเที่ยวที่นี่ได้หรือเปล่า เพราะบางครั้งโลกของธรรมชาติก็ไม่ได้หมุนไปพร้อมกับโลกของตัวเรา
สวัสดีครับไปไหนครับพี่
สวัสดีครับไปน้ำตกครับพี่
ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ40 บาทค่ามอเตอร์ไซค์20เป็น60
ครับ
บาท
ครับ
และสุดท้ายหลังจากถามเจ้าหน้าที่ที่อุทยาน ก็ได้คำตอบแบบที่คิดไว้ไม่มีผิด
ช่วงนี้ทำไมถึงไม่มีผีเสื้อแล้วอ่ะพี่
ฝนมันตกนะฮะ
อ๋อ
ฝนมันลงเม็ด
อ๋อผีเสื้อไม่ชอบฝน
ฟ้าปิด ต้องฟ้าเปิดคำว่าฟ้าเปิดคือแดดออก
อ๋อแล้วทำไมช่วงหน้าฝนแล้วมันไม่มีน้ำอ่ะพี่
ปีนี้เรา828
ครับ
คนแก่ว่า828คือมันร้อนต่อเนื่องอะไรเงี้ย
อ๋อ
ปกติทุกปีอ่ะเดือนสิงหาปกติมีน้ำแล้ว ครับแต่ถ้าช่วงนี้ไม่ออกก็จะต้องเดือนกันยาแล้วต้องมีน้ำ
อ๋อ
ครับตอนนี้ข้าวเราก็แล้งอะไรเงี้ยธรรมชาติ
อืม ช่วงนี้ก็เลยแล้ง
แล้ง
อ๋อ ผีเสื้อก็ไม่มาด้วยฝนตก
ผีเสื้อฝนตกนี่เรียกฟ้าปิดอย่างนี้เรียกฟ้าปิด
อืม
ถ้าฟ้าปิดผีเสื้อจะน้อยทันทีเลยถ้าฝนตกเนี่ยผีเสื้อจะเข้าร่มอยู่แล้ว
น้ำตกปางสีดาขึ้นชื่อเรื่องโป่งผีเสื้อ ปกติแล้วก่อนหน้านี้สัก 2-3 เดือน คงจะมีโป่งผีเสื้อใหญ่ๆหลายร้อยตัวเหมือนที่เจ้าหน้าที่บอก แต่วันนี้จุดหนึ่งจะหาได้สัก10ตัวก็ดีใจแล้ว และตัวน้ำตกปางสีดาก็น่าจะไม่ได้มีหน้าตาแบบนี้ แต่ผมคิดว่าบรรยากาศที่นี่ก็ยังดูสดชื่นและร่มรื่นอยู่ดี อาจจะเพราะผีเสื้อที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้น ทำผมนึกย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีก่อนในทริปครั้งแรกที่ได้เดินทางไปเที่ยวเขาใหญ่ ผมเห็นผีเสื้อในป่าบินมาเกาะที่เป้ของตัวเอง ช่วงเวลานั้นความเชื่อสำหรับผม มักจะนึกว่าผีเสื้อเป็นญาติของผมที่มาเกิดใหม่ เพราะอาม่าและแม่ของผมก็ชอบพูดแบบนั้นเวลาผีเสื้อบินเข้ามาในบ้านสักตัว แต่พอมาคิดให้ดีในวันนี้ ญาติผมคงไม่ได้มีเยอะขนาดนี้แน่ๆ
เดี๋ยวนี้สงสัยต้องไปนอนที่ละลุแล้วเพราะว่ายังมีเวลาให้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอยู่ แต่วันนี้ผมแต่งตัวมาเข้าชุดมากอะคือทั้งตัวใน McJeans Biker Collection เสื้อเชิ้ตเป็นเสื้อเชิ้ตฮาวายผ้าเลยอน 100% ส่วนยีนตัวนี้นี่ก็เป็นยีนผ้าฟอกนะคือใส่สบายนุ่มมากเป็นผ้า cotton 90% รูปทรงขาโค้งเป็นตัว C เพื่อช่วยให้สะดวกเวลาขี่รถมีการเย็บรองด้านในด้านนอกคือแบบว่าแข็งแรงยืดหยุ่นจบด้วยแจ็คเก็ต bomber ทรง regular เท่ๆดำๆเรียบๆ ไปละลุได้
ผมออกเดินทางไปยังละลุ สถานที่ที่มีระยะทางห่างออกไปประมาณ1ชั่วโมง ที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของชาวบ้านในอำเภอตาพระยา ซึ่งเราต้องติดต่อขอนั่งรถอีแต๊กของชาวบ้านเข้าไปในพื้นที่ แต่ผมที่เดินทาง walk in เข้ามาในยามเย็น ก็ไม่พบรถอีแต๊กสักคันในเวลานี้
อันนี้ทางเข้านี่ ไม่มีคนแล้วเหรอครับวันนี้นะ
โอ้เขาก็มามาไปไปแหละมันก็ไม่มีตลอดเวลาถ้าเทศกาลมันมีตลอดเวลาอยู่
อ๋อแต่ถ้าวันนี้เราขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปได้เหรอนะ
ได้ได้ได้แต่ว่าปกติเขาไม่ค่อยให้เข้าไปนะแต่ว่าเข้าไปได้อยู่มาจะพาไป
ได้ วันนี้มันเย็นๆแล้วเนาะ
ใช่ไหมจะพาเข้าไป
อ๋อขอบคุณครับนะ
มามามา
ครับครับครับ
ผมเริ่มมองเห็นละลุชัดเจนขึ้นในเส้นทาง ไม่รู้ว่าโชคดีขนาดไหนถึงมีคนพาเข้ามาได้ในวันนี้ บางครั้งการที่ไม่ได้ plan อะไรไว้มากในเส้นทาง ในสถานการณ์ตรงหน้าก็อาจจะเกิดเรื่องพิเศษที่คาดไม่ถึงได้
โอ้ หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> น้าอยู่แถวนี้เหรอครับ
ก็ผมเจ้าของที่ในที่มาแล้วเจ้าของที่ในที่นี้
อ๋อน้าเป็นเจ้าของที่
ครับผมไม่ใช่แต่ว่าไม่ใช่ของเราอันนี้ไม่ใช่ของเรา
อ๋อแต่ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ
เรารู้ช่องไอ้ถ่าย YouTube ช่องอะช่องอะไรชื่อช่องอะไร
ผมชื่อช่องว่าแบกเป้เที่ยวคนเดียวครับ
แบบไปแค่คนเดียว
นี่มาคนเดียว
<laughs> เดี๋ยวจะ search ข้อมูลหาอยู่
<laughs> อ๋อไว้ลองไป search ดูได้นะครับ
ครับ
โหขอบคุณมากครับผมเดินถ่ายรูปอะไรตรงนี้ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ ได้ครับถ้าสมมติว่ามีอะไรก็บอกเป็นหลานตายันคนหัวละล้านอาทิตย์ก็
อ๋อ บอกว่า
บอก หลานผม
เป็นหลานตายันนะ
เออใช่หลานผม
<laughs> ตายันพามา
ถูกบอกหลานผม
<laughs> ขอบคุณมากครับนะ
เขาไม่ว่าอะไรหรอกหลานผม
ครับ
<laughs> บายไม่เป็นไร
ครับบ๊ายบายครับ
ครับบ๊ายบายครับ
<laughs> ผมหลานตายันฮะ มาถึงนี่ได้เลย ขอบคุณตายันมากนะครับ ว่าอยู่ว่าเมื่อกี้เข้ามาแล้ว ไม่มีเขาเขียนว่าตรงนี้เป็นที่ส่วนบุคคลห้ามเข้านะ แต่ว่า ผมเป็นหลานตายัน ก็เลยเข้ามาถึงตรงนี้ได้เลย บังเอิญจริงๆ
ผมเข้ามาถึงละลุในรูปแบบที่ไม่คาดคิด ที่นี่เป็นหนึ่งในอีกความมหัศจรรย์ของสระแก้ว ละลุหรือชั้นดินที่เห็นอยู่ตรงหน้า มองเผินๆก็คล้ายจอมปลวกที่ใหญ่ซะจนนับไม่ถ้วน ผมเคยเห็นสถานที่ที่คล้ายกันแบบนี้ที่เสาดินนาน้อย ปรากฏการณ์แบบนี้เกิดจากน้ำฝนที่กัดเซาะและยุบตัวลงหรือพังทลายของดิน ใช้เวลานานกว่าชั้นดินเหล่านี้จะถูกกัดกร่อน จนกลายเป็นกลุ่มรูปทรงต่างๆให้แปลกตา ผมอยู่จุดนี้ได้ไม่นานก็ลองขี่รถตามตายันไป เผื่อว่าน้าเขาจะยังอยู่แถวนี้ ให้ผมได้ขอบคุณแกอีกสักครั้ง แต่ก็ไร้วี่แววเหมือนแกจะไปถึงไหนต่อไหนแล้ว การเดินทางคนเดียว บางครั้งเราก็เข้าถึงผู้คนที่เขาพร้อมจะให้คำแนะนำและช่วยเหลือได้ไม่ยาก ชีวิตของเราบางครั้งก็คล้ายกับการจัดฉากไว้ ทั้งความบังเอิญในรูปแบบที่เราปรารถนา และความบังเอิญในรูปแบบที่เราไม่ปรารถนา พระอาทิตย์กำลังเริ่มที่จะตกดิน กลิ่นชื้นของฝนเริ่มลอยเข้ามาให้ได้กลิ่น ผมจอดรถหาอะไรรองท้องพร้อมกับถามข้อมูลชาวบ้าน ถึงที่พักที่ผมคิดว่าในเวลานี้ควรจะรีบหาได้แล้ว
แถวนี้ถ้าเราจะหาที่ตั้งแคมป์เนี่ยเราต้องไปที่ไหนครับ
ตั้งตรงไหน
พอรู้ไหมฮะ
ตั้งแคมป์
ตั้งแคมป์
ผมไม่คิดว่าที่นี่จะมีจุดตั้งแคมป์หลังจากถามทุกๆคนมา ท้องฟ้าที่มืดดำเริ่มนำพาฝนเม็ดใหญ่ๆตกลงมาจากฟ้า และผมก็ยังคงหาที่นอนไม่ได้ในเวลานั้น
หาที่นอนไม่ได้เลยที่กางเต็นท์ก็ไม่มีตอนนี้ <laughs> แต่ต้องถามชาวบ้าน <laughs> แถวนี้มีโฮมสเตย์ใช่ไหมป้า
เอา มาเดี๋ยวจะพาไป มีค่ะ
อ๋อป้านำใช่ไหม <laughs> โอ้
ค่ะเดี๋ยวพาไปแป๊บนึงเดี๋ยว
โห โอ
ไม่ได้น้อน มาพาไป
ก็ป้าแกช่วยหาโฮมสเตย์ให้นะคือตอนแรกเราก็มาแถวๆเนี้ยแต่ว่า รายล้อมไปด้วยป่าช้าก็เลยไม่แน่ใจ ขอถามชาวบ้านดีกว่าว่าตรงนี้มีโฮมสเตย์ชัวร์เปล่า คนแถวนี้ก็ใจดีมาก มีไหมครับ
มี ยายกำลังออกมา
อ๋อคือ อ๋อ
ยายกำลังออกมา
คุณยายมีโฮมสเตย์ป่ะครับตรงนี้
ค่ะค่ะ
โอ้
ไปทางนู้นค่ะทางนู้นนะมันจะได้ดูใกล้
อ๋อคืนเท่าไหร่เนี่ยคุณยาย
กะเท่าไหร่ก็ว่าเดี๋ยวไปแพงหรอกไปไป
ไม่แพงหรอก <laughs> ยายบอกไม่แพงหรอก
ไป กลัวไม่มีที่นอนไป
แล้ว
ยายจะกลับก่อนนะ
ครับขอบคุณครับ
จ้า
ไหนเรามารถอะไรยังไงนี่
ยายผมขี่มอเตอร์ไซค์มาผมไปเข้าทางไหนได้ฮะ
มาจะมาคนเดียวหรือสองคน
คนเดียวครับ
มาซ้อนยายไป
ซ้อนยายไป
ยายจะซ้อนไปด้วยฮะ
โอ้ยยายจะซ้อนท้าย
ได้ไหมล่ะ
อ๋อยายนั่งได้เหรอ
ไม่ได้ขับ ได้ ไม่ได้ขับให้เจ้านั่งนะเจ้าขับยายจะนั่ง
มันมีของอยู่ดิยาย
ว้าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเด้อ
เดี๋ยวผมขี่ไปแล้วกัน
ไปถึงสี่แยกตรงนี้ไปถึงที่มีประตูเหล็กแปะเลยเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ
ถึงสี่ อ๋อ สี่แยกนี้นะ
มันจะเป็น
โห คือครึ้มมากแล้วตกหนักมาก
ลูกมาจากไหนคะ
ผมมาจากชลบุรีครับยาย มาไกลเลยขี่มอเตอร์ไซค์มา
อืม
ครับ
คนเดียวโดดๆเลย
มาผู้เดียวเลยฮะ
ยายทั้งไทยทั้งลาวเด้อจากสียาย
เดี๋ยวผมไปเก็บของก่อนยาย
เอ้าใช่เก็บออกมาเลย
ครับครับ
ไหนๆเราก็จะวิ่งอยู่แล้ว
ครับ
เอาของเราวางตั้งไว้ตรงนี้ก่อนเราก็เดิน
ครับ
ออกมาจากรถเลย
ครับ
ฝนตกลงมาอย่างหนักตามที่คาดไว้ ไม่รู้ว่าผมมานอนที่โฮมสเตย์ไหน แต่รู้ว่าก็หาที่นอนจนได้ บรรยากาศแปลกประหลาดกับการตกกระไดพลอยโจรจนมาถึงที่นี่ ผมเป็นแขกแปลกหน้าเพียงคนเดียวที่เดินทางมาถึงที่โฮมสเตย์นี้ ในวันที่ฝนตกหนัก บ้านทรงไทยที่ถูกต่อเติมเพื่อใช้งาน ผมเพิ่งเห็นหน้าตาที่พักครั้งแรกในรุ่งเช้า อากาศเย็นสดชื่นหลังจากฝนตกทั้งคืน เสียงไม้กระทบกันในชั้นล่าง บอกเล่าภาพวิถีชีวิตของคุณยายในรุ่งเช้า น่าจะได้เวลาออกเดินทางต่อสำหรับคนแปลกหน้าที่หลงทางเข้ามาพักในบ้านหลังนี้
อาบน้ำเสร็จแล้วก็เตรียมออกเดินทางต่อนะ วันนี้เปลี่ยนมาใส่เสื้อแม็กยีนสเวตเตอร์ทรงเลกูล่าซึ่งเขามี detail สวยมากเลยตรงนี้เราชอบมากเสริมบ่ามา แล้วก็ตัดต่อด้วยผ้ายีนเคลือบเงาด้วย และที่เปลี่ยนอีกตัวนี้ก็จะเป็นกางเกงยีนดีนิมทรง slim ตัวนี้นะเป็นผ้า Kevlar cotton 100%ทนต่อการเสียดสีลดการเกิดสะเก็ดไฟเวลาลื่นล้มอะไรแบบนี้โอ้โหเสื้อผ้าเยอะจริงๆช่วงนี้
ผมออกเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยก็ร่วม 5 ปีแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเที่ยวหมดสักที บางครั้งก็เผลอคิดว่าตัวเองเข้าใจประเทศดีมากพอ แต่พอเริ่มเป็นคนที่จับแผนที่ขึ้นมาดูบ่อยๆ ก็ทำให้รู้ว่าเรายังไม่ได้เข้าไปในอีกหลายพื้นที่ในประเทศไทย โดยเฉพาะดินแดนที่ติดกับประเทศกัมพูชา ซึ่งคนที่สระแก้วก็มีผู้คนกัมพูชาเข้ามาอาศัยอยู่ หรือบางครั้งเราก็ได้เห็นลูกครึ่งไทยกัมพูชา นั่นเองทำให้ไม่แปลกที่จะมีปราสาทขอมโบราณอยู่ในเส้นตะเข็บชายแดนแบบนี้ ผมเดินทางมาที่อุทยานประวัติศาสตร์สะดกก๊อกธม เป็นชื่อที่ไม่คุ้นหูเท่าไหร่นักสำหรับคนที่ไม่เคยมาท่องเที่ยวแถวนี้ ที่นี่เป็นปราสาทขอมโบราณที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก สะดกก๊อกธมมีความหมายว่าเมืองที่มีต้นกกขึ้นรกในหนองน้ำใหญ่ ที่นี่ถูกสร้างด้วยหินทรายและศิลาแลงตามแบบศิลปะเขมร ปราสาทแห่งนี้เป็นศาสนสถานของศาสนาฮินดู และที่นี่ผู้คนยังพบศิลาจารึกสะดกก๊อกธมที่จดบันทึกเรื่องราวของอาณาจักรขอมยาวนานกว่า 200 ปี ทุกๆรอยต่อในประเทศของเรามักมีเรื่องเล่าของเลือดผสมที่แตกต่างไปจากใจกลางเมือง การเดินทางค่อยๆทำให้ผมหมกมุ่นไปในประวัติศาสตร์โบราณอย่างไม่รู้ตัว จนบางครั้งเส้นแบ่งของประเทศเพื่อนบ้านก็เริ่มจะหายไปจากใจของผม ผมออกเดินทางต่อเพื่อมุ่งตรงไปยังอรัญญประเทศ จุดข้ามเขตแดนปอยเปตสำหรับข้ามไปยังกัมพูชา แต่ในวันนี้ผมไม่ได้มีธุระที่จะข้ามไปยังประเทศกัมพูชา มากกว่าที่จะเข้าไปสัมผัสตลาดโรงเกลือ ตลาดของมือสองขนาดใหญ่ ที่น่าจะมีพี่น้องชาวกัมพูชาเข้ามาทำการค้าอยู่ที่นี่มากพอสมควร ที่นี่เป็นตลาดการค้าชายแดนที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก หลายคนเดินทางมาไกลถึงที่นี่เพื่อมาซื้อของกลับไปขายในเมือง และผมก็มักจะได้ยินเพื่อนของตัวเองที่เป็นพ่อค้าแม่ค้า เดินทางมาซื้อของที่นี่อยู่ประจำ จนผมคิดว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะมาเห็นที่นี่กับตาสักครั้ง
แถวนี้เนี่ยผมเดินเดินไปเขาส่วนใหญ่เป็นคนเขมรหมดเลยไหมฮะ
จ้ะคนเขมรหมด
ในตลาด อ๋อแล้วมีร้านคนไทยบ้างไหมพี่
ไม่ก็ไม่บ้างค่ะ
อ๋อมีบ้างใช่ไหม
ขายข้าว เขาขายกางเกงก็ไม่
ขายกางเกงก็มี
คนไทยอ่ะจ้ะ
อ๋อถ้าคนไทย
ก็ไม่น้อยกว่าคนเขมรจ้ะ
คนไทยมีน้อยกว่า อ๋อ
เขมรเยอะกว่า
ว่าแล้วเมื่อกี้ผมเดินชวนคุยเขาจะเขินๆนะ <laughs> แต่พี่ไม่เขินนะ
<laughs> ก็เกิน
พูดไทยไม่เคยเป็นนะ
อ๋อพูดไทยไม่เก่ง
ค่ะ
เขารับของส่วนมากที่ไหนนะครับปอย
มาจากพนมเปญอ่ะ ค่ะแล้วก็เขามาไทยได้
ที่ไทยด้วย อ๋อ
เสียภาษีเสียอะไร
เปิดกระสอบมา
อ๋อ เปิดกระสอบเอาจากฝั่งไทยนะครับ
จ้า จ้า
อ๋อขายไม่ค่อยดีด้วยช่วงนี้
เงียบมาก
<laughs>
ตลาดไม่มีคนเดินเลยอะ
ช่วงนี้คงเป็นช่วงเวลาที่ตลาดโรงเกลือค่อนข้างเงียบ ผมเดินถามพ่อค้าแม่ค้าอยู่หลายร้านก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน อาจจะเป็นเพราะเศรษฐกิจที่ยังคงย่ำแย่อยู่ของทั้งเราและเขา การจับจ่ายเลยไม่คล่องตัวอย่างที่ควรจะเป็น ในทางกลับบ้านผมนั่งขบคิดไปบนมอเตอร์ไซค์พร้อมกับสายฝน ถึงโลกในอดีตที่แผนที่ยังคงเป็นอาณาจักร ในเวลาที่เรายังไม่แบ่งเส้นประเทศ แผนที่ดั้งเดิมดูแปลกตาไม่ได้เป็นไปแบบแผนที่ปัจจุบัน เราอยู่ร่วมกันไปมาหาสู่ได้เป็นอาณาจักร จนวันหนึ่งเส้นแบ่งประเทศก็เกิดขึ้น พร้อมกับความขัดแย้งอีกมากมายที่ตามเข้ามา ทรัพยากรธรรมชาติและทรัพยากรทางความคิดถูกเก็บไว้เป็นสมบัติส่วนตัว การแย่งชิงความเป็นเลิศค่อยๆเกิดขึ้นตามยุคสมัย หลายครั้งที่เราเดินทางไปใกล้กับประเทศอะไร ผมมักจะรู้สึกว่าหน้าที่ตรงนั้นดูคล้ายกับจะเป็นอีกประเทศมากกว่า เพราะวัฒนธรรมของบริเวณนั้นสืบทอดมาจากอดีตของพื้นที่ดั้งเดิม ความเชื่อและศิลปะวัฒนธรรม บางครั้งก็ยังดูห่างไกลกับฝั่งตรงข้ามของประเทศไทย ผิดกับเส้นแบ่งตะเข็บชายแดนของประเทศเพื่อนบ้านที่ดูเหมือนจะแต่งตัวมาในชุดเดียวกันซะมากกว่า นั่นเป็นอีกส่วนหนึ่งในการเดินทางที่ผมมักจะรู้สึกอยู่เสมอ ว่าถึงเราจะเอาเส้นแบ่งประเทศมาคั่นไว้ ผู้คนในท้องถิ่นก็ยังคงสื่อสารออกมาในแบบเดิม ให้เราสัมผัสและรับรู้ได้ด้วยตัวเองถึงความเป็นมนุษย์แท้จริงที่ซ่อนอยู่ภายใน ว่าเราเคยเป็นแบบไหนมาก่อน และในวันนี้ก็ยังคงเป็นไปอย่างธรรมชาติณที่ตรงนั้น ผมมองออกไปยังทิวทัศน์ของเขาฉกรรจ์ เห็นทุกอย่างภายใต้รอยทะลุของภูเขา ว่าจุดที่ผมเฝ้าดูอยู่อาจไม่ได้เรียกว่าประเทศ แต่ทั้งหมดนั้นคงเป็นโลกที่เรากำลังเฝ้าดูอยู่